ว้าวพี่น้อง ยอด แตกหน่อยนึงพี่น้อง สวัสดีครับพี่พี่น้องสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผมมื้อนี้ก็พบกับช่องหนุ่มจักรพรรดิทินเช่นเคยพี่น้อง มื้อนี้ก็ไม่ได้ไปใส่พี่น้องกับพาพี่น้องมาหาเลาะอยู่เลาะกินเข้าเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้กับพาพี่น้องมาหามิมพี่น้องมิมเดือนห้าเพราะช่วงนี้เป็นเทศกาลหามิมเดือนห้านะพี่น้องเนาะเดือนสี่เดือนห้าเดือนหกพี่น้องปีนึงจะมีแค่ช่วงนี้แหละพี่น้องที่หาน้ำผึ้งคุณภาพดีพี่น้อง นี่หนุ่มจักรพรรดิทินบ่ทันได้เปิดคลิปพี่น้องย่างมาลองเบิ่งกอไผ่นี่นี่พี่น้องว่าจะมาหาไม้แถวเลาะ ของพี่น้องที่มาหาใส่เบ็ดเบิ่งพี่น้องเราเห็นปลาไผ่เขามาคือเจอหังหนึงเลยพี่น้อง หังเบิ่มเลยพี่น้องโอ้แต่ว่ามันแบบ เป็น แหมเป็นไผ่ล่มสิพี่น้อง มันต้องขึ้นเอาจังไดเลยพี่น้อง <laughs> ไปเบิ่งครับว่าอยู่ไหนครับครับจอดจอดรถไว้ตรงนี้พี่น้อง ยางยางยางมา <laughs> บ่ทันโดนพี่น้องนี่ครับ นั่งเบิ่มเลยพี่น้องคุณนะครับ จะเป็นกอไผ่นะพี่น้องกอไผ่มันแบบเอ็นเอ็นมันเนี่ยพี่น้องนี่นะครับ โอ้เครื่องจะเอายากเลยพี่น้องนี่ บ่รู้เห็นบ่ครับนี่ครับ ใจกลางเลย หลายๆนะครับ ลองหาไม้มากิ่งผาดก่อนพี่น้องว่าเราเอาได้บ่ครั้งแรกนี่ ครับผม โอ้พี่น้อง หางยังงามเลยพี่น้องนะครับ <laughs> ต้องหัวน้ำแตกพี่น้องนะครับอู้เอายากเลยพี่น้อง ฮู้กูจะจอเข้าไปได้พี่น้องต้องหาไม้พาดเข้าไปอีก น้ำกับน้ำ โอ้เกือบชมหงเนี่ยหางเนี่ยพี่น้องหางแรกเนี่ย โอ้แต่หางกำลังงามเลยพี่น้องนะครับ ต้องหัวน้ำก็สุดยอดเลยพี่น้อง โอ้โห โอ้ยเจ๋วครับพี่น้องหาต่อครับอู้สุดยอดมันมัน พี่น้อง หางนี่เป็นหางที่เอายากที่สุดเลยพี่น้องเอ้ย อู้มันต้องปีน ฮ้อน โอ้เอาหลังแรกนี่ก็สุดยอดแล้วพี่น้องเอ้ย เมื่อยหลาย เมื่อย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  เติมพลังด้วยแอปเปิลพี่น้อง ด้วยกล้วยเขาไม่ได้กินข้าวกินข้าวมาแล้วก็กล้วยหรือแอปเปิลมาก็ดีนะพี่น้องข้าวปลาข้าวลงพี่น้อง แอปเปิลมันก็ทำให้ร่างกายสดชื่นดีพี่น้อง นี่อากาศร้อนสิ เดี๋ยวพักกินอีกน้อยน้อยพี่น้องนะเราก็ไปหาพี่น้องไปหาต่อครับผม พักกินน้ำพักกินผลไม้ก่อนเมื่อยสุดๆครับ <laughs> หังแดกเอาสุดๆ ฮ้อนพี่น้อง นี่ครับเอาอยู่ป่าไผ่นี่พี่น้อง ย่างมาเบิ่งป่าไผ่ก่อนี่พี่น้อง คืออีกครั้งหนึ่งพี่น้อง แต่ว่ามันหังประมาณฝ่ามือเดี๋ยวพี่น้องอยู่กลางกอไผ่แล้วสูงเลยพี่น้อง หังนี่บ่เอาดอกพี่น้องเมื่อยหลาย เจอหังแรกนี่เกือบชั่วโมงแล้วพี่น้องอู้หังที่สองได้ปล่อยพี่น้อง โอ้โหเอาอย่างได้ยืนยังเซ่เลยพี่น้องตอนนี้ไปครับผมเราไปหาเบิ้งหังอื่นพี่น้องเคยเอาง่ายกว่านี้ โอ้บ่คุ้มหังฝ่ามือกลางกอไผ่เลยสูงก็สูง โอ้ยเจอหังยากๆมือนี่พี่น้องไปครับผม อู้พี่น้องมื้อนี้ฮ้อนคักอีหลีพี่น้องย่างไปเมื่อกี้ก้าวก็อู้จะเหมือนจะเป็นลมพี่น้องพักก่อนพี่น้อง นี่ นี่นมจากละพัดทิ้งพักนี่เห็นหังที่สามพี่น้องนี่ อยู่กอไผ่เนี่ยพี่น้อง อยู่สามหังติดติดกันนี่หังแรกหังที่สองบ่เอามาเจอหังที่สามอยู่นี่พี่น้องป๋อเจียวเลยครับพี่น้องหากอไผ่แถวริมห้วยเดี๋ยวนี้ริมริมห้วยล่างพี่น้องน้ำก็แห้งแล้วล่ะพี่น้องตอนแรกว่าจะย่างไม่ฮอดห้วยที่น้ำไหลๆที่นมจากละพัดทิ้งเคยไปใส่เป็นพี่น้องจนที่ยางฮอดยางมันนี่นั่งมาถึง มาถึงยี่สิบเมตรแล้วพี่น้องแต่ครั้งแรกครั้งที่สองมาครั้งที่สามเลยพี่น้องเจอได้ไหมได้จอดรถพี่น้อง คู่สุดยอดเลยครับพี่นี่ นี่ครับพี่น้องที่นั่งพักอยู่พี่น้องครั้งที่หนึ่งที่สอง ถึงกอไผ่นี่เจอครั้งที่สามเนี่ยพี่น้อง แต่พี่น้อง โอ้อยู่ต่ำๆเลยพี่น้อง นะครับ นะครับอยู่กลางกอไผ่เลยพี่น้องเอ้ยทางไงอยู่ ไปเดี๋ยวเขาไปเอากันนะครับพี่น้องไปครับผม ครับพี่น้อง หัวน้ำแจ่มๆเลยพี่น้องเอ้ย หางกำลังงามเลยพี่น้องเอ้ย ไปครับผมขับไปตัดครับ โอ้ น้ำไหลพี่น้อง <laughs> หาง ไอ้ไอ้กอไผ่ผสูงเลยพี่น้องนี่ โอ้ยค่อยๆตัดไปพี่น้องครับผม นี่ครับพี่น้องหมองงามยังงามเลยพี่น้องเอ้ยเจ๋วเลยครับนี่ครับ หัวน้ำสุดยอดเลยพี่น้อง ไปกระบองตัดกันนะพี่น้องเนาะ ว้าวพี่น้อง ยอด โอ้แตกหน่อยหนึ่งพี่น้องเลย ว้าวเจียวครับ <laughs> สุดยอดเลย หัวน้ำจังแจ่มไปครับผม ว้าว ยอด ครับผม อย่างงามเลยพี่น้องหลังที่สองพี่น้อง โอ้โห จอดรถมามาถึงยี่สิบเมตรพี่น้อง สามสามกอไผ่เลี้ยงลวดเลยกอไผ่ละหังพี่น้องแต่เอาได้สองหังนี่พี่น้องหังหนึ่งหังหน่อย บ่เอา นะครับเดี๋ยวครับพี่น้อง ไปครับผมหาไปว่าจะได้เจอบ่พี่น้อง โอ้ใส่เวลาโดนพี่น้องขนาดว่าก่อไผ่นี่หน่อยได้พี่น้องเต็มตามแต่ว่ามันเป็นกอไผ่แบบโอ้โหก็จะตัดเข้าไปได้มันเป็นกอไผ่น้ำพี่น้อง เจ้าครับเอายากแต่ก็ได้พี่น้อง สุดยอด ครับพี่น้อง ควายมันออกลูกพี่น้องควายหน่อยโอ้ยตาหนาฮักเลยพี่น้องเอ้ย ควายดอนครับ นี่ของพี่ที่รู้จักกันครับมาหาอยู่หนาเพิ่น แต่ฮักฮัก <laughs> ควายดอนครับพี่น้องหาเบิ่งยากโอ้ยตัวผู้ตัวแม่เนาะนี่ ไปครับผมไปหามิมต่อครับ ครับผม สำหรับผลงานมื้อนี้ก็คงได้สองหังนี่แหละพี่น้องเอ้ย เจอไปสามหังแต่ว่าได้ได้มาสองหังหัวน้ำแจ่มๆเลยพี่น้องนะครับ หัวน้ำสุดยอดเลยพี่น้อง กับหังแรกหังที่หนึ่ง เดี๋ยวหังที่สองเอาไปได้หังที่สาม แล้วก็หนุ่มจากหลับปฏิมพยายามเดินรอบๆเนี่ยครับเป็นห้วยแห้งๆนะพี่น้อง ข้ามถนนไปฟังบ่เจอจักหลังพี่น้องเอ้ย ก็เรียกว่า ฟ้าดงฮ้อนนะพี่น้องเนาะ ครับผม ไหวพี่น้องเอ้ยฮ้อนคักฮ้อนแน่ โอ้น้ำจะขาดเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย โอ้สุดยอดพี่น้องเอ้ย โอ้ยโหด ช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นการมื้อนี้หามิ้มแบบ ไอ้ พา พาแดดพี่น้องสี่สิบองศาพี่น้องมื้อนี้ สี่สิบ สี่สิบเอ็ด สามสิบเก้าอยู่ประมาณนี้พี่น้องสามสิบเก้าถึงสี่สิบเอ็ดองศาขึ้นขึ้นลงลงนี่นะพี่น้องอู้ร้อนแฮงพี่น้อง ฟ้าแดดเกือบตายเกือบเป็นลมแดด <laughs> ก็ ถือว่าพอได้อยู่ได้กินอยู่แล้วพี่น้องสองครั้งพี่น้องเนาะไปต่อบ่ไหวแล้วพี่น้องต้องกลับแล้วพี่น้อง เพราะว่าอากาศร้อนช่วงนี้บ่ไหวอย่าฝืนนะพี่น้องเด้อ พี่น้องที่ได้หามีเหมือนกันครับพี่น้องมันไปหลายคนก็ดีพี่น้องจังนุ่มจากรับพัดถิ่นเนี่ยไปคนเดียวพี่น้องมันก็อันตรายกันเกิดอย่างขึ้นเนาะแต่อย่างที่เห็นข่าวเพิ่นอย่างที่ไอ้ นักการเมืองชื่อดังอยู่ปากน้ำพี่น้องที่เพิ่นเสียชีวิตพี่น้องก็เรื่องความร้อนพี่น้องนุ่มจากรับพัดถิ่นก็ต้องเสียวเสียวคือกัน <laughs> ก็ต้องระมัดระวังตัวพี่น้องบ่ไหวก็อย่าฝืน เมื่อยก็พักพี่น้องกินน้ำน้ำนี่พยายามกินนะพี่น้องเนาะน้ำก็อย่าเบิดแล้วพี่น้องเหลืออยู่ขวดเดียวเลยเนี่ย เอามาจะสามขวดโอ้บ่ไหว เดินทางกลับแล้วพี่น้องเอ้ยต้องกลับบ้านแล้วแหละช่วงนี้ก็เทศกาลสงกรานต์นะพี่น้องเนาะไปที่เดินทางกลับบ้านไปเยี่ยมญาติพี่น้องหรือไปทางวัดพี่น้องก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยนะครับ ขอให้เดินทางด้วยสวัสดิภาพทั้งไปและกลับนะครับผมขอให้มีความสุขกับครอบครัวในวันสงกรานต์นะครับผมก็สวัสดีวันสงกรานต์นะครับผมขอให้รับความสุขความเจริญทุกท่านนะครับผม อย่าลืมจะฝากช่องนี้หน่อยนุ่มจากรับพัดทินนี่ก็จะทีมจะปากกันได้พี่น้องเด้อ <laughs> อาจจะได้ลงนานๆลงเทียนึงพี่น้องไอ้สองสามหมื่นที่ลงเทียนึงก็บ่ได้คิดดูช่วงนี้เนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมสำหรับคนมาใหม่นะครับผมสำหรับคนเก่าก็ จะถิ่มจะปากกันด้วยครับผม <laughs> ก็ขอมีความสุขในวันสงกรานต์นะครับผมวันนี้ก็พาแดดมานี่โอ้บ่ไหวแล้วพี่น้องเอ้ยขอกลับบ้านครับพี่น้อง กลับบ้านพี่น้องแล้วผมสวัสดีครับ มันครับ